สวัสดีค่ะ อ่ะ ก็มาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาวงกลมเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ไปต่อกัน อ่ะ ก่อนไปเริ่มทำโจทย์ใหม่เดี๋ยวเราไปเฉลยการบ้านก่อนนะคะ การบ้านที่คุณครูสั่งไว้เมื่อชั่วโมงที่แล้วก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดสิบห้า เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปพร้อมๆครูแล้วก็ใครผิดก็แก้ลงไปได้เลยเนาะ อ่ะ ไป ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าวงกลมเนี่ยมีรัศมีเท่าไหร่คะ มีรัศมียาว สี่สิบ เมตร ถามหาอะไรแล้ว พื้นที่ พื้นที่มีสูตรว่าอะไร พาย r กำลังสอง ใช่ไหม พาย r กำลังสอง หรือเขียนได้เป็นพายคูณ r คูณ r ก็ได้ เออ เนาะ โอเค วิธีทำ วงกลมมีรัศมี สี่สิบ เมตร พื้นที่หาได้จากพาย r กำลังสองนะคะ ก็เป็น สาม พายมีค่าเท่าไหร่ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ คูณ r คูณ r คูณ r ก็ r ก็คือรัศมีคูณ สี่สิบ คูณ สี่สิบ ดังนั้นมีค่าเท่ากับ ห้าพันยี่สิบสี่ หาพื้นที่หน่วยเป็นอะไรลูก หน่วยเป็นตารางนะคะ ตารางนะ หาพื้นที่ตารางอะไร ตารางเมตร ดังนั้นวงกลมนี้มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าพันยี่สิบสี่ ตารางเมตร อ่า ไม่ยากเลยเห็นไหม นิดเดียว นิดเดียวเอง ใครผิดก็แก้ตรงนี้ได้นะคะ ต่อไป อ่า ต่อไป วงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าสิบหก หาพื้นที่เหมือนเดิม พื้นที่มีสูตร r พาย r กำลังสอง r วงกลมมีรัศมีเท่าไหร่ ก็ ห้าสิบหก หาร สอง เพื่อหารัศมีนะคะ ดังนั้นรัศมีเท่ากับ ยี่สิบแปด เซนติเมตร อ้าว หาพื้นที่วงกลมสูตรว่ายังไง พาย r กำลังสอง พายเท่ากับเท่าไหร่ข้อนี้เขากำหนดมาให้ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด ดังนั้นข้อนี้ก็ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด คูณ r คูณ r ก็เป็น สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หน่วยเป็นอะไร ตารางอะไรคะ ตารางอะไร ตารางเซนนะคะ ดังนั้นวงกลมนี้มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ตารางเซนติเมตร ตอบเหมือนเดิมเลยเนาะ อ้าว ยากไหม ไม่ยากเลย นิดเดียวเอง ไม่ถึงสามนาทีก็เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ ไปลองทำโจทย์กันต่อเรื่องวงกลมกันต่อเลยนะคะ ครั้งนี้อาจจะไม่ยาก ไม่ยากเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่อาจจะยากขึ้นมากว่าเดิมนิดนึง อ่ะ ไป วงกลม วงกลมวงหนึ่งมีพื้นที่ อ่า เขากำหนดพื้นที่มาให้เลยว่า เจ็ดสิบแปดจุดห้า ตารางเซนติเมตร ถามหาอะไร รัศมีคล้ายๆกับชั่วโมงที่แล้วเลยก็คือเขากำหนดพื้นที่มาให้แล้ว ไม่ต้องห่วง เอาเราไปทำสมการกัน เนื่องจากพื้นที่ของวงกลมเนี่ยหาได้จากอะไรคะ พาย r กำลังสอง เดี๋ยวนักเรียนจดตามไปเลยนะลูก พาย r กำลังสอง แสดงว่าพื้นที่ของวงกลมกำหนดมาแล้วเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบแปดจุดห้า พาย r กำลังสอง มาแทนค่ากันก็ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r คูณ r มาคูณออกมาได้ยัง ตรงนี้จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ หรือเขียนก็ดีนะ จากความสัมพันธ์ครูเขียนตรงนี้ให้ใหม่ นักเรียนจะได้ไม่งง จากความสัมพันธ์จะได้เป็น ครูเขียนบรรทัดนี้ให้ใหม่เนาะ จะได้เป็น เจ็ดสิบแปดจุดห้า เนี่ย หารอะไร หาร อ่ะ ขอโทษ หาร สามจุดหนึ่งสี่ คูณ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ เท่ากับ r คูณ r ทำไมตรงนี้เหลือ r คูณ r คูณ อย่างเดียวจำได้ไหม ทำไมตรงนี้เหลือแค่ r คูณ r นี่ไง ตรงนี้ติดเครื่องหมายอะไรอยู่ เราต้องการย้ายฝั่งเห็นไหม เราต้องการย้ายฝั่งแล้ว เราจะมาแทนค่าสมการนะคะ เราต้องการย้ายฝั่ง จากตรงนี้ติดคูณอยู่ย้ายไปก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็นหารใช่ไหม หาร สามจุดหนึ่งสี่ นี่ไง เป็นที่มาของตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเหลือ r คูณอะไรละ r คูณ r คูณ r ใช่ไหม เออ ขอโทษ r คูณ r แล้วนะคะ อ่ะ ครูเปลี่ยนบรรทัดนี้ให้ใหม่นะ ให้นักเรียนจดไปแบบนี้ นักเรียนจะได้ไม่งง อ่ะ เรามาหาตรงนี้กันว่า เรามาหาตรงนี้กันว่า เอ่อ เจ็ดสิบแปดจุดห้า หาร สามจุดหนึ่งสี่ เนี่ย มันเท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบแปดจุดห้า หาร สามจุดหนึ่งสี่ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ ยี่สิบห้า เอ้ย เมื่อกี้นักเรียนถามว่าครูหายไปไหนมา ไปกดเครื่องคิดเลข อ่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า มันจะได้เร็วๆเนาะ ไม่งั้นก็คลิปมันก็จะยาวเกินไป เท่ากับ ยี่สิบห้า อ่ะ ตรงนี้หาไม่ได้แล้ว เท่ากับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยังเท่ากับอะไรอยู่ อ่ะ ครูลบบรรทัดนี้ทิ้งเลยนะ นักเรียนไม่เอา นักเรียนเอาตามครูแบบนี้เนาะ ตั้ง ตั้งเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันนะคะ ตั้งเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกัน อ่ะ อันนี้เท่ากับ อันนี้ก็เท่ากับ ดังนั้นเท่ากับ ยี่สิบห้า เนี่ย เท่ากับอะไร ยี่สิบห้า เท่ากับ r คูณ r เหมือนเดิม เห็นไหม ดังนั้นนักเรียนเห็นบรรทัดนี้ไหมคะ ยี่สิบห้า เท่ากับ r คูณ r เพราะฉะนั้น r คูณ r r คูณ r อะไรให้มันได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ล่ะ r คูณ r อะไรเท่ากับ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น r มันเป็นตัวเดียว r มันเป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเลขที่เอามาคูณก็ต้องเป็นตัวเดียวกัน เช่น r ตัวนี้เป็นหนึ่ง r ตัวนี้จะเป็นสองได้ไหม ไม่ได้ ถ้าตัวนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้ก็ต้องเป็นหนึ่ง ถ้าตรงนี้เป็นสิบ ตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบ เพราะมันเป็นตัวเดียวกัน ตัวแปรเดียวกัน เห็นไหมคะ ไม่งงเนาะ ไปต่อ ดังนั้นอะไรที่เป็นตัวเดียวกันคูณกันได้ได้ ยี่สิบห้า อ่า ก็นักเรียนก็เอาบรรทัดนี้ได้เลย เนื่องจาก ยี่สิบห้า เอา ยี่สิบห้า ตรงนี้ ยี่สิบห้า เท่ากับ ห้า คูณห้า เห็นไหม มันก็จะถอดมาจาก มันจะถอดมาจาก r คูณ r บรรทัดนี้ เนี่ย เห็นไหม นักเรียนก็จะไม่งง นี่ เห็นไหมคะ นี่ ตรงนี้ก็ ยี่สิบห้า เหมือนเดิม นักเรียนเอาแบบนี้นะ ตรงนี้ไม่เอา มันจะ เดี๋ยวจะงงเนาะลูก อ่า ป่ะ จะได้ว่า จะได้ว่าอะไร จะได้ว่าตรงนี้ไม่ต้องเอาก็ได้ อ่า หรือเอา จะได้ว่า จะได้ว่า r คูณ r ไม่เอา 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 จะได้ว่า r คูณ r r คูณ r เท่ากับ ยี่สิบห้า นี่ r คูณ r มาจากไหน r คูณ r ก็คือมาจาก ยี่สิบห้า นี่ไง ห้าคูณห้า ก็ดึงลงมา เห็นไหม r คูณ r เท่ากับ ยี่สิบห้า ดังนั้น r ตัวเดียวเท่ากับอะไรคะ ห้า เห็นไหมคะ งงไหม บรรทัดนี้นะครูแล้วแต่นักเรียนนะว่าจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ ดังนั้นก็เขียนได้เลยว่าแสดงว่า r ตัวเดียวเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ลูก r ตัวเดียวเท่ากับ ห้า งงหรือไม่ ไม่งงใช่ไหม โอเค บางคนอาจจะงงไป เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไป ถ้างงเดี๋ยวค่อยๆทำไป สงสัยตรงไหนถามได้นะคะ อืม เขาถามว่าส่วนที่ระบายสีเนี่ยมีพื้นที่เท่าใด ดังนั้นไปหาพื้นที่ก็แทนค่าสูตรเหมือนเดิมเลย วงกลมมีรัศมีเท่าไหร่ อันนี้เขาให้เส้นอะไรมา เส้นผ่านศูนย์กลาง ดังนั้นเอาไปหารสอง วงกลมมีรัศมีเก้าเซนติเมตร อ่ะ หาพื้นที่วงกลมมาจากสูตรอะไร หาพื้นที่วงกลมมาจากสูตรพาย r กำลังสอง จะได้ว่าวงกลมมีพื้นที่ทั้งหมด เห็นไหม พาย r คูณ r โอเค ก็ได้เป็นอะไร ได้เป็นอะไรอะไร สองร้อยห้าสิบสี่จุดสามสี่ ตารางเซนติเมตร เพราะว่าเราหาพื้นที่ได้แล้ว สองร้อยเนี่ยคือพื้นที่อะไรคะ พื้นที่ทั้งวง แต่โจทย์ให้หาอะไร แค่ส่วนที่ระบายสีดังนั้น เห็นส่วนที่ระบายสีไหม ส่วนที่ระบายสีมันเป็นยังไงคะ ครึ่งหนึ่งเห็นไหม หรือเขียนไปจากรูปนี้เขียนเป็นเศษส่วนได้อะไร หนึ่งส่วนสอง ถูกไหมคะ เรียนเรื่องเศษส่วนกันไปแล้ว อ่ะ ไปต่อ เนื่องจากส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เป็นอะไร เมื่อกี้ครูบอกพอดีเลย เศษหนึ่งส่วนสองของพื้นที่วงกลม เห็นไหม เป็นเศษหนึ่งส่วนสองของพื้นที่วงกลมทั้งหมด ก็แสดงว่าส่วนที่ระบายสีเนี่ย มีพื้นที่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองของอะไร ของพื้นที่วงกลมทั้งหมด นี่ไง เห็นไหม เป็นเศษหนึ่งส่วนสองของพื้นที่วงกลมทั้งหมดของก็คือเครื่องหมายคูณใช่ไหมคะ คูณอะไร พื้นที่วงกลมทั้งหมดคูณ สองร้อยห้าสิบสี่จุดสามหนึ่ง นักเรียนจะไม่แปลตรงนี้ก็ได้ มันจะวุ่นวาย นักเรียนทำตรงนี้ได้ นักเรียนทำเลยนะคะ ถ้าทำตรงนี้ได้ทำเลย โอเคไหมอ่ะ ก็จะได้เป็น แต่เดี๋ยวอธิบายก่อน อ้าว ถ้าหนูอยากทำอย่างนี้ อย่างโจทย์ ทำไมมันมีส่วนหนึ่งร้อย นักเรียนเห็นไหม เรียนเรื่องทศ เออ เรียนเรื่องเศษส่วนไปแล้วใช่ไหมคะ จุดทศนิยมกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่ง แสดงว่าอันนี้เป็นหลักส่วนอะไร หลักส่วนสิบ อันนี้เป็นหลักส่วนอะไรคะ หลักส่วนร้อย จึงเป็นที่มาของส่วนร้อยนะคะ ก็เป็นสองพัน สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย เราเอาจุดออกแล้วไง เพราะเราจะเขียนส่วน เราก็เอาจุดออกไป สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ส่วนอะไรคะ ส่วนหนึ่งร้อยก็ได้ ทำแบบนี้ก็ได้ เขียนตีเป็นส่วนก็ได้ แล้วก็ตัดตัดได้เลยนะคะ แล้วก็หารกันให้เรียบร้อย ดังนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด หน่วยเป็นอะไรพื้นที่ตารางเซนติเมตรนะคะ ก็คือพื้นที่ส่วนที่ทำไม พื้นที่ส่วนที่แรงเงาเนี่ย หนึ่งสองเจ็ดจุดสองเจ็ด อ่า ฝั่งนี้เท่ากันไหม ฝั่งนี้ก็เท่ากันก็เป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดสองเจ็ด เออ แต่ถ้าทั้งวงนี่ล่ะ ทั้งวงก็นี่ที่เราหามา โอเค อ่า ดังนั้นส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เท่านี้สรุปมาให้เรียบร้อยตามนี้นะคะ ลอก ลอก <laughs> ลอกหน้า เจ็ดสิบหก ลงไปด้วยที่คุณครูเฉลยนะลูกนะ อันนี้อย่าลืมเปลี่ยนนะ เอาตามที่คุณครูเฉลยนะ นักเรียนจะได้ไม่งง อืม ไป การบ้าน การบ้านไปทดลองทำหน้าแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้า เจ็ดสิบแปด ไม่ยาก ค่อยๆทำไป เนาะ ค่อยๆทำไปนะคะ อ่ะ แล้วครูถามข้อนี้เพิ่มนิดนึง ถ้าวงกลม ตึ๊บตึ๊บ ครูถามว่าอันเนี้ย เราจะทำยังไงล่ะ จากเศษหนึ่งส่วนสองเราจะทำยังไง อันนี้เป็นเศษส่วนอะไร เขียนเป็นรูปเศษส่วน เศษหนึ่งส่วนสี่ เห็นไหม เศษหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมทั้งหมด แล้วก็คูณวงกลมทั้งหมดคือเท่าไหร่ เห็นไหมคะ โอเคใช่ไหม ถ้านี่ นี่ นี่ก็เป็นเศษสามส่วนสี่ของวงกลมทั้งหมด โอเคไหม อ่า ไป เดี๋ยวนักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบแปด กันนะคะ เหมือนเดิมตอนส่งอย่าลืมส่งหน้า เจ็ดสิบหก มาด้วยนะ เจ็ดสิบหก มาด้วย อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ